กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Esan Gaming ซึ่งในวันนี้ผมจะพามาเล่น mission ที่ 70 ด่านที่ pattern เหมือนด่าน 79 เป๊ะๆ คลิปนี้ผมก็จะไม่ได้พากย์อะไรมาก เพราะว่าเทคนิคทุกอย่างนั้นอยู่ในคลิปที่แล้ว ซึ่งเป็นคลิปจะรุ่งรู้ล่วงพิสูจน์เทคนิคของคุณคานเอ็กที่ 3 ที่จำไว้อย่างเดียวก็คือห้ามให้ Necromancer ตายเด็ดขาดนะครับ แล้วก็พยายามกำจัด Armored Skeleton ด้วยนะครับ ซึ่ง Armored Skeleton นั้นจะตอดฐานเราได้ดีโคตรๆ เพราะว่ามันทั้งอึดด้วยไงครับ อย่าให้ Necromancer ตายเด็ดขาด ซึ่งถังไนโตรเจนนั้นจะ combo กับตัว Demon ได้อย่างดีเลยนะครับ เพราะว่า skill มันตี AOE ทั้งหมดในสนามเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหม มันสามารถตีถังไนโตรเจนและทำให้ถังไนโตรเจนนั้นทำงาน ซึ่งออสตินนั้นเราจะใส่อยู่กัน 3 เซตก็คือ Tactical Military และ Hunter ซึ่งเซต Military เอาไว้ยิงเบิ้ลนะครับ ส่วนเซต Tactical เอาไว้เจาะเกราะ และเซตสุดท้ายเซต Hunter มันเอาไว้ใช้สำหรับการยิงระยะไกลแบบแรงมากๆ ที่พูดมานี่มันไม่ใช่ Ford Ranger Raptor New Generation แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งไอ้มีมดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor เนี่ยมันโคตรหลอนหู ซึ่งรถของบิวเนี่ยผมก็สงสัยเลยนะไอ้เชี่ยแม่งอึดจังวะสงสัยน่าจะใช้ Ford Ranger แน่ๆเลยอะอาจจะเป็นรุ่น Raptor เลยก็ได้ หรืออาจจะเป็น Phoenix ก็ได้ ใครจะไปรู้ ที่รู้คือรถแม่งอึด ซึ่งหลังๆมาเนี้ยที่ผมพูดเรื่องมีมอะไรอะไรไร้สาระนี่แหละ เพราะว่าในคลิปมันไม่มีอะไรพากย์จริงๆ ถ้าอยากจะไปดูเทคนิคอะไรก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ขายของแบบ 100% ตอนที่กาตีขานมันทำให้ผมนึกถึงตอนบัวขาวเตะต้นกล้วยอะแต่เสียดายโดนลิขสิทธิ์แน่ๆ ก็เลยโดนไป 2-3 คลิปแล้วล่ะ ก็เลยลบออก
Em quay hôn đi mãi anh đứng chết lặng trong mưa, dù rằng bên em đã có ai nhưng nơi đây anh vẫn còn chờ. Nào em trao chẳng thấy nhưng chỉ là chúa cay, cố xóa những phút giây này mà bên nhau bao ước.